สวัสดีเจ้า มาผ่อเน่อ ห่อนึ่งไก่ ห่อนึ่งไก่ ห่อนึ่งไก่
อะไรแม่ ชิมสิ
ห่อนึ่งไก่ นี่นะเจ้า ห่อก็เกือบแล้ว แล้วนึกจะได้ไม่ถ่าย เซฟต่ายมานนทบุรีเจ้า มาเยี่ยมป้อเนาะ ป้อตี้ป่วยนะ เลยมาห่อนึ่งไก่กิ๋นกั๋น
คนสมัยนี้ก็เหลือเกินนะ ไม่รู้จะใจร้อนกันไปทำไม
วิธีทำ ฮู้สึกว่าเซฟต่ายเกยลงยูทูบไว้แล้วนะ เกยลงแล้วเจ้า ใส่ใบบ่าต๋าเสือ หาเขียมเขียม มีแต่ใบอ่อนๆ ใบบ่าต๋าเสือ
เสียชื่อสูตรแน่
<coughs> ภาษาไทยนี่หยังฮะ ใบยอ นั่นละ ใบยอ อุดมไปด้วยไก่
นี่เธอจะเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะ
นี่เชฟต่ายจะเอาใหญ่ๆ เลย
แล้วเรื่องต่อปริญญาโทล่ะ
มีผัก เอาผักอ่อยหน่อยเจ้า มีผักละ ถั่วฝักยาว เอาโรยนิดๆ แล้วมีตะไคร้ ใบมะกรูด ตะไคร้นะ แล้วก็ข่าอ่อน เชฟต่ายจะหั่นใส่ เนี่ยเจ้า
ทำไปด้วยเรียนไปด้วยก็ได้นะครับ ทำอะไรเยอะๆ ดีกว่าอยู่ว่างๆ ไปวันๆ
ถ้าอยากจะขายเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ออกมาก็จะประมาณนี้
ใส่ใจ เข้าใจไหม
จะประมาณนี้จ้ะ
ทำให้ลูกค้า ต้องทำเหมือนทำให้ลูกเราทานและเราทานเอง
ถ้าบอกง่ายๆ ก็คือ ใผชอบส่วนไหนของจิ๊นไก่เนาะ ก็เอาส่วนนั้นมายัด บ้านเชฟต่ายจะชอบส่วนตี้เป๋นสะโพกน่องมันเนาะ ติดกระดูกเนาะ แล้วเชฟต่ายก็จะต้มตี๋นไก่ใส่ตวยกับเครื่องในเจ้า ต้มใส่เอานะ
แต่ใส่ถุงแบบนี้
<coughs> แม่สุมาเต๊อะ แม่เอานี่ไปนึ่งก่อน หนึ่งห่อ สองห่อ สามห่อ สี่ห่อ
ช่วยคิดหน่อย
ห้าห่อ อันนี้ใส่หลายอันนี่บ่ใจ้ว่าหมายนะ สมัยก่อนนี่เปิ้นจะหมายไว้เนาะ หมายไว้ใส่เครื่องใน ใส่ตับไตนะ นี่มีทุกห่อเจ้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้มีทุกห่อ เจ็ดละ มีทุกห่อของเครื่องใน <coughs> แช่ๆ ใส่กั๋นไปเจ้า ตองกรุงเทพฯ นะนี่ ตองนนทบุรี ลูกน้อยน้อย อันนี้แม่ไปเอามาตากแดด ไปในกาดแล้วบ่มีเจ้า บ่มีใบตอง โอ้ย ตายละ อันนี้แม่ไปซี้ตากแดดไว้แล้วก็จะเอามาเจ็ดเนาะ อันนี้จั้นในมันก็ นี่น้อยๆ อีจั้นใน ล้างละกำแล้วนะนี่ ล้างแล้วไปตากแดด
ทางหนูมีไอเดียว่า ไหนๆ น้องน้ำก็จะขาย
กะ
กะปิโหว่ออนไลน์แล้ว
แม่ว่า
ตองยาวอะ
แม่ว่ามันโพ่อะ
จะขายคู่หรือว่า
มันโพ่
ก็ได้นะคะ แต่ว่าการมีแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ทำให้
แก้ว ขาง
สอง ทำให้ง่ายต่อการจัดส่ง
มากะ
สาม ทำให้ทานง่ายต่อการจัดส่งแบบเดิมค่ะ และที่
แค่กิ๋นได้ หอมปาก
กล่องนี้ไม่ใช่กล่องโฟมธรรมดานะคะ แต่เป็นกล่อง
ชายปอกของน้องใหม่
ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล
มันโพ่ มันโพ่ <coughs> มันโพ่ก็จะเอาใส่แหมจั้นก่อน <laughs> แม่ว่ามันโพ่ มันเน้นความงามเนอะ ห่อนะ เอาแม่ห่อนี่ได้ละ ตี้มันโพ่อะ มันต้องเน้นความงาม ตี้จริงนั้นถ้าห่อขายสมัยก่อนแม่ห่อๆ แล้วก็เอานี่เปิ้นฮ้องเตียวมันว่านะ มาปาดอี้แหมกำนี่ แต่ใบตองมันสั้นมันปอเจ้า เออ เอาเตียวมันเนาะแม่ อันนี้ ใส่เตียวมัน
เตียวมันก็ต่อก็ได้หรอก เตียวมันน่ะ เอาต่อกั๋น เอาก็ได้
เหลือนี่ตองประจ๋ำปอเนี่ย
โอ้ ห่อมันหมดหั้นก่อน
ใบมะตาเสือ ใบมะตาเสือ เชฟไตจะเอาแบบใหญ่เลยจ้ะ น่องใหญ่ เอาไปหั้นเจ็ด จิ๊นกระดูกกระปนกั๋นไป
ต่อ ผมถามต้องตอบ
ตับ
รักคนมากกว่า
อันนี้เชฟไตอู้ยังบ่ตันจบ <coughs> จะเหมือนคั่วแคนะเจ้า เชฟไตในช่องมีทั้งคั่วแค มีทั้งห่อนึ่งเนาะ จะเหมือนกั๋นเลย น้ำพริกกะตำเหมือนกั๋น แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเหมือนคั่วแคเดี้ยเลย แต่ผักมันจะบ่นักเต้าอั้น อันนี้ก็มีบ่าแขว้งเหียน้อยๆ เซาะหาบ่ได้ ใบมะกรูด จักไคร้กับข่า ข่าอ่อน วันนี้ได้ข่าอ่อนแล้วจักไคร้ก็หั่นใส่ฝอยๆ เจ้า
อยากทำไม
อยากสามคนค่ะ เป็นลูกชายของพี่โรสกับพี่โป้ด้วยสิคะ โอ้ยหล่อค่ะ ขอโทษนะคะคุณพี่
น่ากิ๋นขนาด เดี๋ยวมาผ่อต๋อนสุกกั๋น แม่เอาไปนึ่งปู้นละ ณ เวลานี้ บ่าย 2 บ่าย 2 เกือบ 10 นาทีเจ้า อันนี้เยียะไว้ของกิ๋นแลงนะ ก็มีน้ำเงี้ยว หนมเส้นน้ำเงี้ยวนึ่งหม้อ แล้วก็ห่อนึ่ง ใผอยากกิ๋นข้าวก็กิ๋นเนี่ย แม่มาละ <laughs> ลืมมาเข้ามา บ่าย 2 อยู่มาเลย ตองสั้นๆ น้อยๆ ใบมะตาเสือ ใบอ่อน แม่ไตฮู้ละ ไท้แม่ว่านักนะ อันเนี้ยเฮาเหลือไว้คั่วแคเนาะแม่เนาะ จิ๊นตังนั้น จิ๊นตังนั้น ใบมะกรูด มันเอาไปไหนเหรอ อันนี้ต้องได้ใส่เตียวของมัน ใส่เตียว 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 นี่ใส่เตียว <laughs> ใส่เตียวหื้อใบตอง เนี่ยเจ้า ใส่เตียวหื้อมัน เพิ่มความแข็งแรงความแน่นหนานะ
เข้าในจอหมดแล้ว
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันไม่เป็นอะไรหรอก
สิปากเฮ็ดหยัง ปากก็เข้านั่นน่ะ เถิงตั๋วไอ้แม่บ่เข้า เสียงมันก็เข้า เข้าโลด
ไม่เป็นไร ผมทำแผลให้
มะแลงนี่จะมีหลาน หลานของป้อ เปิ้นจะมาเยี่ยมผ่ออาก๋านเจ็บป่วยของป้อเนาะ ก็เหมือนตังบ้านเฮาปะเจ้า ญาติปี้น้องมาก็ต้องเยียะกับข้าวเยียะหยังไว้ต้อนฮับเนาะ กิ๋นตวยกั๋นเองนะ โอ้ ตับไต เส้นไตใส่เป๋นอันเลย ล้างทำความสะอาดแล้ว เป๋นตับกับไตนี่เอาต้มหื้อกำก่อนนะ ตี๋นไก่นี่ต้มหื้อเปื่อยเลย ห่อนี้ห่อใหญ่ ตองใหญ่ บ่ใจ้ห่อใหญ่ อะหยังอะแม่ ดังปุ๊บปุ๊บ เออ อันนี้ตองใหญ่ มันต้องใส่เตียวเข้ามา มันงามกระจ่างเต๊อะ
แม่ว่า
ไม่เป็นอะไรนี่
ตัน ตัน ตัน
ไม่น่าเชื่อเลยอะ ตอนแรกนึกว่าจะโหด
ชั่วโมงเดียวก็ได้แล้ว
ขอบคุณนะที่ช่วยแม่
ใครว่าจะช่วย ฉัน
เครื่องใน
อ้าว
แฟนมันได้มา
ฉันล้อเล่น
ผมก็นึกว่าจริง
พริก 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 ใส่พริก ใส่พริก เปิ้นฮ้องว่าหยัง พริก พริก พริกอ่อยหน้า
เปล่า ไม่มีอะไร
ห่อนี้ใค่เตี้ยไปหน่อย ห่อนี้มันใค่เตี้ยไปหน่อย
ด้วย ปากแหลมกันนะเนี่ย
เปล่านะ ผมไม่ได้คิดอะไรนะ ผมรีบหยิบมาก็เลยไม่ได้ดู สงสัยลูกน้าเพิ่งซื้อมา
อันสั้นๆ แต่มีปะเลอะ
คุณชอบใช่ไหม
ปะติปะต่อกั๋นเอาเนาะ พลิกแพลงเอา
ที่นี่ยังมีอีกเยอะ
ใบมะต๋าเสือนี่ ใบยอนี่มันยังอ่อนๆ
ไม่ต้องรีบออกตัวแรงขนาดนี้หรอก หืม นี่เห็นแก่หน้าฉันหน่อยไหม ฉันน่ะเป็นผู้หญิงนะ ฉันต้องเป็นฝ่ายออกตัวสิ
ตี๋นมันเสียต๋ายต้มจ๋นเปื่อยอะเนี่ย แล้วเอามาใส่
ว่านายมี
เพราะอันนี้เป๋นก๋านคั่วหมาดๆ อะเจ้า คั่วสำหรับมาห่อนึ่งนี่นะ เป๋นคั่วหมาดๆ คั่วบ่เมินสักเต้าใด นี่มีข่าตวย ข่าเสียบต๋าย ข่าอ่อนซอยเป๋นแว่น น่าจะเป๋นข่าอ่อนนะ ซอยเป๋นแว่น
อะไรนะ คุณพ่อทำแบบนั้นจริงๆ เหรอ
เครื่องใน
ครับ ท่านเพิ่งจะเรียกผมเข้าไปพบ ท่านแจ้งว่าถ้าคุณรตีเป็นฝ่ายขอหย่าขาดจากหินก่อน ท่านจะยกทรัพย์สินทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศล
น้ำ
ก็แปลว่าคุณพ่อคิดล่วงหน้าเลยนะว่าฉันจะมาถามคุณ ว่าที่สุด
รักคุณนะครับ
รักเหรอ ถ้ารักฉันจริงเนี่ย ทำไมไม่ให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันทำแล้วจะมีความสุขล่ะ แหม แกล้งกันชัดๆ เดี๋ยว เมื่อกี้คุณบอกว่า ถ้าฉันเป็นฝ่ายขอหย่าขาดจากหินก่อน คุณพ่อจะยกทรัพย์สิน
ห่อแบบ
องค์กรการกุศลใช่ไหม
บ่งามเลย แต่ลำนะ <laughs> อวด ใผว่าลำก็จะว่าลำ โอ้ เสียต๋ายเกยเยียะหลายเตื้อแล้วเจ้า ห่อนึ่งนี่ลำเจ้า
ก็ไม่เข้าเงื่อนไขใช่ไหม
เยียะอย่างใดก็ได้ หื้อมันแตกออกจากห่อ เป๋นเพราะเฮาล้างใบตองก่อนจ้า มันถึงกรอบ แต่ก็ได้ตากแดดอยู่นะ
ถ้าตีหย่ากับหินเนี่ย คุณพ่อจะไม่ยกมรดกให้ละตี ถามจริงเหอะ
มันก็บ่เปื้อนหรอก แต่ก็ต้องล้างเพราะกั๋วมันเป๋นฝุ่น แต่มันก็ยังมีความมัน มันนี่ก็คือมันของใบตอง
นี่หมายความว่าละตีคิดจะหย่ากับหินอย่างนั้นเหรอ
แล้วแต่เชฟต่ายชอบเอามาปาดไข่
ละตีจะหย่า และจะหย่าให้เร็วที่สุด
ตี ไม่ได้ ละตีจะหย่ากับหินไม่ได้ พ่อไม่ยอมเด็ดขาด
หย่าไม่ได้ นี่มันเรื่องของละตี ชีวิตของละตี ละตีไม่มีความสุขอะ คุณพ่อจะให้ละตีทนอยู่อย่างนี้เหรอ
ลืมไปว่าเปิ้นเปิดละคร
นี่มันชีวิตจริงนะลูกนะ ไม่ใช่เด็กเล่นขายของ
โอ้
นึกจะทำอะไรก็ทำอย่างนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ ที่ชีวิตจริงเนี่ย ทำอะไรก็ได้ ถามจริงเหอะ
ถั่ว
เห็นตอนนี้เนี่ย
ใบมะกรูด
พ่อเคย แค่เคยไงคะแต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาไป นึ่งกัน ล็อตแรกถ้าใกล้สุกละ
คุณพ่อ ให้รตีอย่าตัดสินเถอะนะคะ
เลิกทำตัวเป็นเด็กๆหน่อยเถอะนะ เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วทำอะไรมันก็ต้องมีเหตุผลหน่อยสิลูก ที่ลูกพูดมาทั้งหมดเนี่ยพ่อยังไม่ได้ยินเหตุผลสักข้อเลยนะที่มันฟังขึ้น มีแต่อารมณ์ล้วนๆเลยลูก หรือว่า ลูกมีเหตุผลอื่น หรือว่าสาเหตุอื่นอีกนะ
เครื่องในมีแล้ว
แค่นี้ก็มากพอ
จิ้นจีน ผัก
เรื่องมากขนาดนั้นเฮียยังไม่เอาเลย
พริก
เอาจริง รตีก็แอบสงสารนายเหมือนกันนะ
ผักแป้ง
ครั้งแรกของโลกปกปิดแดดมิดชิดสมบูรณ์แบบที่สุดของ Biore ด้วยสูตร Micro Defense Biore UV Ultra Rich ใหม่
แม่ทราบอย่างไม่
ไร้ช่องว่าง ป้องกัน UV ทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน ไม่กลัวแก่ ไม่แคร์แดด Biore
นึกว่าน้ำหม้อนึ่งไหม้เหรอกะ
นั่ง ก็วิ่งเตะบ้าน ก็ดำหมดอ่ะ หุงข้าวละไว้แล้วก็เมาไปนี่ป่อนั่นนะ
แม่เสียใจอยากหม้อนึ่งไหม้วะนะนั่น
มาสดชื่นดีกว่า
ไม่หมดอ่ะ
ใหม่
ไม่อย่างก็
ซ้ำเฮาอยู่ในหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านจัดสรรเนาะบ้านติดๆกันถ้าเอาไหม้นี่ตา
ควนเต็มบ้านอ่ะ ใครว่า แม่ถ้าติดห้องมันไปหมดอ่ะเนอะ
ยใช่กะ เฮาจะเป็นแหมปอพิษบ้านต้นเพลิงแหม
ทำให้เขารู้สึกแย่มากๆครับเอาน้ำให้กินก็ไม่กินดื่มน้ำ
เปิ้นว่าเสียหายนะแม่เปิ้นก็คือจับเลยนะบ้านต้นเพลิง
ฉันจะตายแล้วรู้สึกเสียขวัญลดลงเดี๋ยวนี้ออกมาเลยครับ
น้ำแกง
ก็มันมาอั้น
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้สบาย
<laughs> มันมาอั้นนะจับบ่ปอชดใช้เปิ้นแหมเอาไหนมาชดใช้อ่ะ
แย่ทุกอย่างไป
โอ้ง่ายเนาะ โอ้เครื่องในมาค้อนอยู่นี่
บอกเลยว่าเป็นของดีประจำวิเชียรบุรีเลยล่ะ น้องเคชื่อในวงการ
ที่เคาะเอาดังๆนี่นะ เฮาแค่ได้อันนี้อ่ะ เฮาแค่ได้น้ำมันมัน น้ำมันที่คั่วพริกเนี่ยมันดี
มีเรื่องขอความช่วยเหลือเหรอ
เพราะว่าคุณเป็นศัตรู
โอ้โห อันนี้ตับนั่นน่ะ
ไปทำตามแผนที่พ่อวางไว้กันดีกว่า
ตับ ต้องเอาต่อ
เก่งจริงหรือเปล่าเก่งมาจากสุขเราผู้หญิงคะ
อันนี้จะตองสั้น ต้องห่อออกหลายๆ จั้นห่อ สั้นๆ ตอง เออ ได้อยู่ อันนี้เครื่องในนัก ต้องหมาย
ที่ลูกพูดออกมาทั้งหมดเนี่ย พ่อยังไม่ได้ยิน
ตี้สามไม้ สามไม้นี่แบบเครื่องในทั้งนั้นแม่
ว่า ลูกมีเหตุผลอื่น
ตองมันสั้น สั้นก็สั้น ตกก็ตก เอาเข้าไป เจ็บตายฮ้อนฮ้อน อยู่อุบลเมื่อคืนหนาว เมื่อคืนหนาว เมื่อวันฮ้อน เมื่อคืนนี่ลมโซ่โซ่โซ่อุบลนะ แต่อยู่ตี้นนทบุรีนี่ นนทบุรีก็คือห่างจากกรุงเทพฯ แค่ 5-6 โลเองเนาะ ตี้บ้านอยู่นี่นะ อำเภอบางกรวยนี่นะ มันก็ฮ้อนนะเจ้า แต่คืนมาถึงฮ้อนขนาดเปิดแอร์นอน
มันก็เหมือนกับ
ก็คือมันอากาศเหมือนกั๋นนะ แต่ละบ้าน อันนี้จะเอาหมดเลย เครื่องในทั้งนั้นเจ้า บ่ฮู้มันเหลือแต่เครื่องในได้จะใด เป๋นเพราะเจ็บใจมันพอ แต่ก็ฆ่ากั๋นหมดแล้วนะ ทั้งเครื่องในทั้งตี๋นมัน ฆ่ากั๋นหมด คือ นี่เป๋นผักเป๋นพริก โอ้โห
ที่พ่อตามใจนตีจนเคยตัว แต่พ่อยังโชคดีนะ ที่มีลูกเขยอย่างหญิง พ่อไม่ได้สนใจ
ตี้มันเป๋นก้อนเป๋นก้อนนี่ข้าวคั่วนะ
หน้าที่การงานอะไรของหญิงนะ เพราะว่าบ้านเรา
โอ้ย สุมาเต๊อะป้อแม่ปี้น้อง
ขอแค่ให้หญิงเนี่ย
อย่านอนแอร์
เข้าใจนตี
ได้เรื่องเลยนอนแอร์ โอ้ อันนี้อุดมไปด้วยเครื่องในนะ
พ่อรู้นะ ว่า
เอ้ย
รักละตีมาก และละตี
แม่สุกแล้วก้าหม้อนั่น
เช่นกัน
โอ้ย อันนี้จะได้เสริม
มีอะไร
เสริมอันนี้มันละ
ไว้ปานนั่นบ่ตาย
เฮ้อ
วันนี้มันก็แค่งอนกันนิด
มันบ่ไว้ปานนั่นบ่
ก็มันสุกพอประมาณแล้วนะแม่
ฮะ
มันสุกพอประมาณแล้วนะ
เว้ย
อันนี้ต้องเสริมใยเหล็ก เสริมใยเหล็ก มันอ้าวรุดละ มันไม่ค่อยแข็งแรง
เหตุผลก็คือ ละตีไม่มีความสุขละตีเบื่อละตีทรมานละตีไม่รักหลินแล้ว
อ่ะ เออ เสริมได้ เสริมได้ เสริมได้
ได้ครับ ผมจะหย่ากับละตี
เสริมได้เสริมได้ หนึ่ง สอง
เห็นไหมคะพ่อ
สาม
พ่อไม่ยอมพ่อไม่ได้หย่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน
สี่ <laughs> ห่อนี้พิเศษ สี่อัน ป่ะเดี๋ยวเอาไปพอตอนนึ่งกันเนาะ
พ่อขอนะ
นี่นะเจ้าก็จะสุกแล้วเนาะ ห่อนึ่งไก่บายเชฟตาย เชฟตายข้างกล้องไว้นะ ข้างหยุดเวลามันไว้ แล้วก็ตีฮื้อแม่เอาไปนึ่ง ก็รอสักพักหยุดเวลากล้องไว้เจ้า ฮื้อมันเดินต่อก็ไปฮื้อนึ่งฮื้อสุกก่อน ออกมาก็จะเป็นในอี้นะเจ้า ห่อนึ่งไก่ บายเชฟตาย อันนี้คือไตมันนะเจ้า เฮาก็จะกินกับผักกับหยังที่เฮาใส่ไว้นี่เนาะ นี่นะเจ้า บางคนเปิ้นมักใส่วุ้นเปิ้นก็จะใส่วุ้นเนาะ ใส่ใบบัตตาเสือ ใส่บะแขว้งเนี่ยเจ้า เห็นมีบะแขว้ง เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นก่อน เชฟตายจะจิ้มให้พอ มีบะแขว้งนี่นะเจ้า บะแขว้ง บะแขว้ง บักถั่ว ถ้าจะลำ ให้มันเย็นก่อน นี่นะเจ้า เหมาะ มันฮ้อนเจ้า ลำ ขนาดนัก นี่เครื่องในมัน เชฟต่ายกิ๋นคนเดียวนะเจ้า มือยุบได้ ใบมะกรูด
แม่ ผมเปล่านะครับ
เฮาจะกิ๋นใบบ่าต๋าเสือ ใบบ่าต๋าเสือก็คือใบยอ ลำเจ้า ไปปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า ยังเหลืออีกหม้อนึ่ง ทั้งหมดทั้งสิ้นได้ 17 ห่อเจ้า ก็จะแบ่งหื้อเพื่อนบ้านไปเนาะ อ้าย เผ็ดนิดหน่อย
แม่ครับ ผมกับเผือก
เชฟต่ายจะต้มเลือดใส่ตวย
ขอโทษครับแม่
มีกระดูกอ่อนเลย
ใจเรื่องอะไรเหรอ ถึงได้เมาเละกันทั้งคู่เลย
นี่นะเจ้า เป๋นเลือดตี้ต้มใส่
มาอีกแล้วใช่ไหม
ลำเจ้า
เป็นเพราะแม่อีกหรือเปล่า
ไว้ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า
ถ้าใช่
สำหรับวันนี้ห่อนึ่งไก่แบบเมืองเหนือเนาะ เชฟต่ายขอไปก่อน สวัสดีเจ้า
แม่เห็นลูกมีปัญหากับหนูสิ